สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมสารวัตรหนุ่มโฆษกตำรวจสระแก้วพร้อมด้วย
มาจิวค่ะ
และ
มนุษย์ค่ะ
นะครับสำหรับในวันนี้นะครับกับผมก็จะมาเชิญชวนให้น้องๆหนูๆตลอดจนท่านผู้ปกครองนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ มาเที่ยวงานวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อนาคตโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดสระแก้วนะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ที่ซุ้มตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆนะครับ ที่จะมอบให้น้องๆหนูๆไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพร่วมกับพี่ๆตำรวจนะครับ และร่วมฟังเพลงเพราะๆสไตล์ตำรวจสระแก้วนะครับ รวมทั้งรับของขวัญของฝากนะครับ จากพี่ๆตำรวจสระแก้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กตัญญูรู้หน้าที่
เป็นเด็กดีมีวินัย
สร้างไทยให้มั่นคงนี่คือของขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ